ผู้จัดการแต่งกิ่งต้นฝรั่งเนาะ โอ้
ห้าบาท
เอา
จ่ายเงินมาก่อน
เส้น
เช่น ปีใดจ่าย
ปีถัดไป
ปีถัดไป โอ้ ขาดทุน
นี่คือวิธีแต่งกิ่งต้นหมากซีดาเด้อพี่น้อง กิมจูเด้อค่ะ กิมจูโดยผู้จัดการ มื้อนี้มาเรียนรู้วิธีแต่งกิ่งนำเพิ่นค่ะ แม่น้องพีกบ่เคยรู้ว่าการแต่งกิ่งฝรั่งเขาต้องแต่งกิ่งนำ แต่น้อยๆไปคืนกินแล้วก็แล้วค่ะ ก็เพิ่งมาเห็นเพื่อให้มันแตกยอดออกเพิ่นว่าเนาะ
การแต่งกิ่งฝรั่งก็คือต้องทารองพื้นก่อนกันแดด มันมีสาระบ่วะ
สนุกสนานค่ะ
นี่ค่ะ ถ้าเฮา ถ้าเฮาตัดยอดออก ไอ้ลิใบออกนะคะ แล้วเฮาโน้มกิ่งลงแนวนี่เพื่อกสิแตกขึ้นมาใหม่
อืม
แตกแตกแตกขึ้นมาใหม่หลายงาพอ
ค่ะ
เออ นะคะท่านผู้ชมมาเมืองนี่ นี่คือจังสีมันหลายโพดเห็นบ่
อะไรคือหลายโพด
มันหนัก
ค่ะ มันหลายโพดเด้อค่ะทุกคน
มันหลายโพด มันก็หนักนะคะ อันนี้คือ
กิ่งน้อยๆเนาะผู้จัดการเนาะโอ้
ตอนเอามา
สี่หาลูก
ต้นต้นบ่ถึงเขานะคะ นี่ค่ะ ตัดยอดออก ตัดยอดทิ้งแล้วก็นับใบลงมาสี่ห้าใบแล้วก็ลิเลยนะคะ
แล้วก็ลินะคะ ทุกคน
เนี่ย
นั่นคือรูดนั่นเอง
ลิลิคืออะไร <laughs> นี่ค่ะ ตัดออกนะคะ ตัดยอดเพิ่นออก ตัดยอดออกนับลงมาสี่ห้าใบก็หลุดเลยค่ะ หลุดเลยนะคะ
อืม แม่น้องพีกหัวกระหูจริงนะคะ วิธีการ
ถ้าเรามีเสือกก็โยงลงค่ะ
โน้มกิ่ง
โยงลงก็ดึงใส่เงามัดใส่เงาเลย
อ๋อ คือถ้ามีเวลาทำเนาะค่ะก็สิออกมารูปแบบนั้น
แม่
โยงโน้มกิ่งลงค่ะ แล้วก็ผูก
แม่นบ่ค่อยได้เฮ็ด
จองไว้พี่น้องจองไว้
อะไรคือจอง
<laughs> จองไว้นั่นเองค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้ต้นมันแตกออกเยอะใหญ่หรือผุ่มใหญ่จนเกินไปแล้วก็
บ่ให้สูงอ่ะถ้า
บ่ให้สูง
เขาก็ห่อยาก
อื ม
นี่คือฝรั่งต้นเตี้ย
ฝรั่งต้นเตี้ยนะคะเด้อ
ข้างล่างนี่เขาก็พยายามบ่โอ้ยมีหอดเอาลูกมาพี่น้อง เบิ่ง สิตัดให้มึง อ้าว
หลากดินเลยค่ะลูกนี่
คือเฮาบ่ได้เน้นว่าเฮาสิได้ขายเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะเฮาเน้นว่าเฮาได้กินแล้วก็จำนวนแบ่งปันพอนะคะนี่
อู้สวย
อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะพี่น้อง
ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงค่ะทุกคน
แม่นค่ะ
กัดกินตอนนี้ได้เลยเด้อค่ะ
แม่นค่ะ ลูกสวยข้างล่างนี่ก็สิพยายามตัดออกเลยค่ะพี่น้องนี่ ตัดงาออกเลยเพราะว่ามันเวลาเพิ่นเป็นลูกมามันไก่ดินโพดนะมัน
ค่ะ
มันย่อนนั่นซะ
อื
เราก็พยายามตัดออกให้เขาเขาขุนเอาข้างบนเอาอะนะคะ
ม มันหย่อนมันยาน
แม่นเอาให้
โอ้ลูกสวยงามมากค่ะทุกคน
อืม
ขอบคุณในการรับชมคลิปนี้นะคะ วันนี้ก็ฝากความรู้ เล็กๆน้อยๆเกี่ยวเกี่ยวกับต้นฝรั่งกิมจูมาฝากนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมคลิปนี้จ้า